Hello morning. Hi ตื่นนอนละ เมื่อคืนนอนได้นิดเดียวเอง นอนตีสาม เขาไปกันหมดแล้วดูดิ ไม่เหลือใครเลยในห้อง แม่ก็ไปหมดแล้ว เขาไปกินข้าวกันอยู่ข้างล่าง เหลือเราอยู่คนเดียว ไม่อยากจะนอนเลย วันนี้ก็บินกลับแล้ว ไม่กลับต้องไกลเขาว่าตอนนี้ประเทศไทยหนาวมาก แต่จะบอกว่าที่เกาหลีหนาวไม่แพ้กันเลย ข้างนอกอยู่ไม่ได้อะ เนาะ เดี๋ยวอาบน้ำแปรงฟันก่อน แล้วเดี๋ยวกินข้าวกัน โอเคนะครับ โอเค บ๊ายบาย